สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็ได้นำความสวยงามของบอนสี นามว่าลูกไม้ค่ะ เป็นบอนสีขาวค่ะ มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสวยงามมากๆเลยค่ะ นำความงามของเขามาให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นบอนสีลูกไม้ค่ะ ที่มีพื้นใบสีขาวค่ะ เส้นกระดูกใบสีเขียว ตรงกลางสะดือน้องก็จะมีสีอมแดงค่ะ ขอบใบแล้วก็ปลายใบนะคะ เป็นสีเขียวค่ะ ดูแล้วให้ความสวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนใบน้องที่ยังกัดสีไม่เต็มที่ ดูดูแล้วเขาก็จะเหมือนบอนสีอีเหนาค่ะ ส่วนก้านใบค่ะ ก้านใบก็จะเป็นสีเขียวค่ะ สีเขียวด่างๆค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นบอนสีลูกไม้ค่ะ ที่เราได้มาจากต้นเล็กๆค่ะ ตอนนี้น้องก็แตกหน่อแตกเขี้ยวขึ้นมาเยอะเลยค่ะ ส่วนเคล็ดลับการปลูกบอนสีให้สวยก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เราก็จะเน้นดินปลูก ดินในสวนดินร่วนค่ะ ผสมกับใบมะขามเทศค่ะ ใบมะขามเทศ เราก็หาได้ในสวนค่ะ แล้วก็ผสมปุ๋ยคอก แล้วก็น้ำหมักชีวภาพต่างๆค่ะ นำมาบำรุงใส่เขาให้เขาได้มีธาตุอาหารค่ะ เมื่อต้นเขามีธาตุอาหารครบสมบูรณ์ น้องเขาก็จะกัดสีสวยแบบนี้ค่ะ ก็เป็นบอนสีลูกไม้ที่มีใบโค้งมนแล้วก็ปลายใบแหลมลงมาสักนิดนึงค่ะ ก็เป็นบอนสีที่สวยค่ะ สวยเรียบดูเรียบดีค่ะ ลักษณะใบหนาด้วยค่ะ กระถางนี้เราค่อนข้างที่จะใส่ใบมะขามเทศเยอะค่ะ เมื่อเราปลูกเขาไปนานๆค่ะ ดินเขาก็จะยุบตัวลงค่ะ เมื่อดินเขายุบตัวลงแล้ว เราก็สามารถที่จะนำดินมาเติมใหม่ได้แล้วค่ะ ค่ะ ก็ดูเป็นใบสองชั้นค่ะ ขอบใบสองชั้นเลยนะคะ หูชิดติดกันค่ะ บอนสีลูกไม้สีขาวสวยๆค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นบอนสีลูกไม้สวยๆอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เราได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ เดี๋ยวคลิปใหม่ๆเราก็จะมีบอนสีสวยๆนำมาฝากให้ได้รับชมกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ